เปิดเผยลับลอบ iPhone Air 2 กำลังมาถึงในรูปร่างใหม่ และน่าตื่นตาตื่นใจกว่าเดิมอีก ข่าวลือที่ได้รับการยืนยันว่า Apple กำลังทำงานสู้กับการพัฒนา iPhone Air รุ่นใหม่ แม้ว่ารุ่นแรกอาจไม่ได้ทำยอดขายที่น่าพอใจ แต่ Apple ก็ยังมีความตั้งใจที่จะนำเสนอสิ่งที่ดียิ่งกว่าให้กับผู้ใช้งานในครั้งนี้ Digital Chat Station (DCS) นักปล่อยข่าวหลุดชื่อดังที่มีประสิทธิผลในการเผยแพร่ข่าวสารลับลอบของ Apple ได้แชร์ข้อมูลว่า iPhone Air รุ่นใหม่กำลังเดินเข้าสู่ระบบพัฒนาตามปกติ และมีการอัปเกรดดีไซน์ และกล้องที่น่าสนใจ โพสต์ของ DCS ทำให้เราได้เห็นภาพร่างแรก ๆ ของ iPhone Air รุ่นใหม่ในปี 2026 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของไลน์อัพสมาร์ทโฟนที่น่าตื่นตาตื่นใจของ Apple ดีไซน์บางเฉียบและกล้องที่ดียิ่งขึ้นเป็นจุดเด่นของรุ่นใหม่ นี้แม้ว่า Apple จะยังคงรักษาสไตล์โปรไฟล์บางเฉียบและน้ำหนักเบาเหมือนเดิม แต่ก็มีการปรับปรุงที่น่าสนใจในเรื่องของกล้อง iPhone Air 2 จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาด 6.5 นิ้ว พร้อมอัตรารีเฟรชสูง High Refresh Rate ที่ทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนเป็นเรื่องที่น่าสนุกยิ่งขึ้น และระบบความปลอดภัย ก็ไม่ได้เป็นข้อเสียการจดจำใบหน้าแบบ 3D 3D Facial Recognition จะทำให้การเข้าถึงอุปกรณ์ของคุณเป็นเรื่องที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือการเพิ่มกล้องหลังคู่ 48 MP นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน และน่าตื่นตาตื่นใจจากรุ่นแรกที่มาพร้อมกล้องหลัก 48 MP เพียงตัวเดียว และไม่มีเลนส์อัลตร้าไวด์กล้องหลัก 48 ล้านพิกเซล และกล้องอัลตร้าไวด์ 48 ล้านพิกเซล จะทำให้คุณได้รับการประสานงานระหว่างการถ่ายภาพ และวิดีโอที่มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้น และทำให้การใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณเป็นเรื่องที่น่าสนุกยิ่งขึ้น และถ้าพูดถึงขุมพลังของ iPhone Air 2 แล้ว ก็ต้องพูดถึงชิป A20 Pro ที่มีความสามารถในการเพิ่มทั้งประสิทธิภาพ และการประหยัดพลังงานนี่เป็นการเพิ่มเติม ที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งของรุ่นใหม่นี้ การคาดการณ์ในปัจจุบันแสดงว่า iPhone Air 2 จะเป็นส่วนหนึ่งของไลน์อัพปี 2026 ของ Apple และจะเปิดตัวเคียงข้างกับ iPhone 18 Pro 18 Pro Max และโทรศัพท์แบบพับได้ Foldable รุ่นแรกของ Apple นี้เป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าติดตามยิ่งขึ้น แต่นี่เป็นการเพิ่มเติมเพียงเท่านี้เท่านั้น และเราไม่รู้ว่าอีกมากมายของข่าวสารลับลอบอะไรยังคงอยู่ซ่อนอยู่ที่ภายใน Apple ในเวลานี้แต่เราเชื่อว่า iPhone Air 2 จะเป็นอุปกรณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจ และน่าสนใจยิ่งขึ้น เมื่อเปิดตัวอย่างเป็นทางการ เพียงแค่คิดถึงว่า iPhone Air 2 จะมาพร้อมกับกล้องหลังคู่ 48 MP และชิป A20 Pro ที่มีความสามารถในการเพิ่มประสิทธิภาพ และการประหยัดพลังงานแล้ว เราไม่สามารถรอไม่ได้ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ดียิ่งขึ้นอย่างไร และนี่เป็นคำถามที่เราไม่สามารถตอบได้ว่า iPhone Air 2 จะมาพร้อมกับฟีเจอร์อะไรบ้าง ที่ยังไม่เคยเห็นมาก่อน คุณคิดว่ามันจะมีอะไรบ้างที่ยังคงอยู่ในภาพร่าง มีความคาดหวังอะไรบ้างที่คุณต้องการเห็นในรุ่นใหม่นี้ มาถามตอบกันในกลางความสงสัย และคาดหวังนี้